ไม่รู้จักไม่รู้จักบาจีดูสิทางื่อทำไม่นีหรอคะไม่รู้จักตูตูไอสร,ร,รเอาให้ครหมืนกอโอเคค่ะขออภัยคนช่ ชื่ออะไรก็ที่ไม่รู้จักหน้าไปด้วยหน้าไปด้วยตูไปดไม่รูจจ้จักมาลง้จับจักไม่รู้จักดูนี่ทาไมทำไม